สวัสดีครับ วันนี้เราจะออกหมายตกปลาเล็กกันนะครับสำหรับวันหยุดนะครับ วันนี้คันที่ใช้นะครับจะเป็นคัน ทูแพ็ค นะครับ ระยะ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ คัน ทูแพ็ค ก็จะเป็นการต่อนะครับ เป็นแพ็คสั้นๆนะครับ พกพาง่าย วันหยุดนี้เพื่อนๆไปตกปลาที่ไหนกันบ้างครับ หรือใครสนใจนะครับ วิธีการตกแบบทานาโกะนะครับ สอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ครับ ต่อเสร็จก็จะได้ระยะประมาณนี้นะครับ น่ารักครับ คันนี้ เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ สำหรับสายนะครับ ก็จะยาวประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ จะเผื่อไว้ประมาณ ห้า เซนนะครับ เวลาใส่สายก็ง่ายๆนะครับ ใช้ stopper นะครับ รูด ติดกับปลายคันที่เรา ผูกปมไว้นะครับ วิธีการตกปลาเล็กนะครับ หรือตกทานาโกะนะครับ ก็คือใครตกได้ตัวเล็กที่สุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะ ใส่ทุ่นนะครับ แล้วก็ตั้ง เม็ดสีนะครับ ตั้งความห่างของเม็ดสีนะครับ แล้วก็กะดูระดับน้ำนะครับ วิธีการตกปลาเล็กหรือทานาโกะนะครับ เราต้องดูที่หมายนะครับ ว่าน้ำเราลึกหรือว่าตื้นขนาดไหน เราจะตั้งเม็ดสีนะครับ ให้ห่างขนาดไหนและทุ่นนะครับ ลึกประมาณไหนนะครับ ดูที่หมายที่เราจะตกนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ พร้อมลุยครับ